มันไม่ถูก
พี่ต๋องดึง ต๋องดึง
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า
โอ้แม่นเกิน ไม่เล่นละ แม่น
<laughs> เฮ้ยโอ้โหแม่นเกิน เฮ้ย จะตายแล้ว เอาดิ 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 ข้ามจริง สวย เฮ้ย ไม่มียก เฮ้ย สวย
หมดตี้หมดตี้จะไล่ฆ่าเลย ไอ้พี่ก่อนพี่ก่อน
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เดี๋ยวดู
มาดิครับ ช็อตสุดท้าย สมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
ผมก็ตกอะพี่จะไม่ปักหน้าจอ
เดี๋ยวพี่จะดึงเข้ามา มานี่ ยังไม่มีดูดไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า เราก็อ้อยมานะครับ อ้อยมาผมก็ดึงไปนะครับ อูช็อตนี้เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับผม แล้วยังไงครับ ผมก็ดูดไปครับผม ไม่รอด แล้วก็ผมดึงหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ครับ ผมจะดึงอยู่ครับ แต่มันก็ไม่ได้ครับ เรียบร้อยไปครับช็อตนี้นะฮะ วีเลสจะรอดหรือไม่ครับ วีเลสก็จะพยายามเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยครับ ตาย5ตัวนะฮะ mega kill เลยครับผมคอน mega kill นะ ก๊อตก๊อต มายิงให้พี่หน่อย
สวยสองสวยสวย
มา
สวยได้มาหนึ่ง ดึงเลยพี่ ดึงมาเลยจับไม่ได้แล้ว
ตายครับ ตายครับ ตัวอะไรก็ตายครับบอกเลย มาดิครับ สลิมอะไร อะไรสลิมฮะ อะไร อะไรฮะ อะไร อะไรสลิม อะไรอยู่ในบ่อ
ดึงพี่ดึงให้โดนดึงให้โดน ดึงให้ดึงดึงถือว่า แตกแน่ผมยิงอยู่3 เม็ด พี่ต๋องดึง ต๋องดึง
มึงบ้าหรือเปล่า
ต๋องเอาได้นะดึงได้นะตอนนี้เอาใครก็ตายพี่
พี่ล้างให้แล้ว ตายแล้วครับตัวยืนมันตายแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ตัวยืนไม่รอดแล้วครับผม มานี่ครับ มานี่ครับผม ดูดไปดิครับ ช็อตสุดท้าย เฮ้ยตายตัว หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
ดึงมานี่จ้ะ ดีช็อตสุดท้าย
ชัตตา
สู้ๆครับผม
โอ้ย แม่งจัดแตกดิ
An enemy has been defeated.
โอ้ชาร์จช้าเลยก็นะ
An enemy has
โอ้ไม่สวย ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วมวยสวยเกิน
You have defeated an enemy. An enemy has
ไม่แม่นจริง อุ้ยอุ้ยอยากตายเขามันอ่ะ โอ้ยรถชอบไหม
พี่ล้างให้แล้วพี่ล้างให้แล้วพี่ล้างให้แล้ว
วนไปอัมพรเหลืองแล้ว
น่าจะตายนะ
An enemy has been defeated.
มันเจ็บมาก
ลองดึง
บนนะ
An enemy has been defeated. ตาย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 
An enemy has been defeated. อันนี้เด้อ ปิ้ว
มวยมาครับผมแวบมาแวบมา ระวังนะ
อู้ เตวิ่งเตวิ่งแต่อยู่ไปวิ่งแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ยพี่ตอง
ตายแล้ว
โอ้โห โอ้โห
Double kill.
ตองช่วยด้วยเอาไปตองช่วยด้วย
พอถอน
Enemy has been defeated.
โอ้โหเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดวันเดอร์เข้าแล้ว
Ally has been defeated.
โอ้แม่นเกิน ไม่เล่นละ แม่น
<laughs>
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ใจเย็น มานี้ ดูดช็อตสุดท้าย เหลือตัวอะไร ไอเลนโด มาให้ ดึงรถ พืบพืบ
พี่ตองลุกได้แล้วแหละ
ครับอุ๊ยโอ้โห อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ๋อทุกคน
โอ้ยลำ ห่วยลิซ่า ยืนดูไม่กู
An enemy has been defeated.
โอ้เรียวมาโคตรโหดพี่ต๋อง
ใช่ใช่
โนวันเลยนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เออเต็มหมดอ่ะ
อ่ะ <laughs> ออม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 อยู่นู่น เฮ้ยสวย เนี่ย
An enemy has been defeated.
ระวังนะ
Ultimate. Enemy ultimate.
ป่าไม่อยู่อ่ะป่ามัน น่าจะดันเลนไป
Legendary.
ใช่ใช่ มันไม่เข้าเพื่อนไงป่าไปไหน
Kill. Victory. You have defeated an enemy.
ล้น ตาตาบินนะเพื่อน ตาบินนะเพื่อนรออะไรเพื่อน
บิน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 
An enemy has been defeated. Nice assisting. Your tower has been destroyed.
เข้าแล้วพี่ เพื่อน ติดหลังแล้วช่วยเพื่อนด้วยพี่ต๋องเพื่อนโดนจับแล้ว สวยพี่ต๋อง
You have defeated an enemy.
ไง
ถอยพี่ต๋องถอยเลยเราคนน้อยมาถอยเลย ถอยพี่ต๋อง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เรียบร้อย มานี่จ้ะเฮ้ยโอ้โหแม่งแม่นเกินโอ้โหเกินไป คือแม่นไปปะ คือทุกคนผมแบบ ผมเหวี่ยงไปเลยผมไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่โดนแต่มันแบบมันก็ คือมันแม่นไปอ่ะคือแบบคือมันโอ้โห เกินโหล
โอ้โรตัส
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ระวัง
An enemy has been defeated.
สองดึงมากูดึงให้ สวย
An ally has been defeated.
สวย
เฮ้ยสุพีมเลยเว้ย ใช่ป่าวะสุพีมเลยเว้ยเฮ้ย สุพีมแล้ว ชนะครับทุกคนมันเป็นแผนครับมันเป็นแผนมันเป็นแผนนะครับทุกคนโอ้โหดูดิ โอ้โหสุพีมเป็นที่เรียบร้อยทุกคน สุพีมล่ะครับไม่ได้ไปสุพรรณแล้วครับไปสุพีมแทนนะทุกคนโอ้ยขอบคุณน้องออมแล้วก็ขอบคุณน้องแดดมากๆเลยครับที่มาช่วยแบกนะฮะขอบคุณมากครับทุกคนไม่ได้ไปสุพรรณแล้วนะครับไปสุพีมแล้วนะครับทุกคน13ตาติดนะฮะโอ้โหดูสกอร์ดิครับ28 28อ่ะ